รวมโมเมนต์ดีเจนุ้ยกระทบไหล่ซุปตาเกาหลี โอ้โห ทำบุญด้วยอะไรเนี่ย ต้องบอกเลยว่ายุคนี้บทบาทพิธีกรงานอีเวนต์ต่างๆก็ต้องมีชื่อของดีเจนุ้ยธนวัฒน์ประสิทธิ์สมพร ติดโผเป็นอันดับต้นๆตลอดโดยเฉพาะช่วงที่มีศิลปินเกาหลีเดินทางมาเมืองไทย หลายงานก็จะเห็นดีเจนุ้ยรับหน้าที่พิธีกรดำเนินงาน ซึ่งทำออกมาได้ดีข้อผิดพลาดน้อย สคริปต์เป๊ะ entertain แถมยังแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แถม feedback ตอบรับจากแฟนคลับก็ดีมากคอยชื่นชม และชี้แนะให้คำแนะนำดีๆเสมอหลายๆงานก็ request อยากเห็นดีเจนุ้ยมาทำหน้าที่ดังกล่าวเพื่อช่วยสร้างสีสันความสนุกให้กับงานมากยิ่งขึ้น วันนี้เราจึงได้รวบรวมภาพเหล่าศิลปินเกาหลีที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับดีเจนุ้ยที่แฟนๆ เห็นแล้วต่างอิจฉาพร้อมยกให้เป็นนุ้ยชนะ ผู้ชนะทุกโครงการทุกแคมเปญ